กูอยากหัวดอก
แบบว่าสุดยอดเลยบ่
เออ
มันล่ำดีเสียงดีเลยบ่เดี๋ยวนี้
เลยเสียงนี่
เบิ่งแต่บอกกันเบิ่งแต่บอกทะลุก็พอแล้ว
เออเบิ่งแต่บักอัน <laughs>
ที่ขนาดตลกก็ยังตลกอยู่แม่นบ่
เออเฮ็ดปันว่าเอ้ยซ้ำนั่นคันสอดแจ้งนี่กูอยากหัวคนก็สิคัน
เมื่อก็แห้งสูงๆเขียวๆแห้งเฮ็ดอ่อนไป
คันมันเล่นสอดแจ้งเท่าก็สิเบิ่งสอดแจ้งอยู่ติ
เขาเรียนฮอดจักโมงล่ะ
ถ้าเล่นฮอดจักทุ่มบุ
หาทุ่ม
บ่ขอเขาเขาเอาน้ำผู้ละเท่าใดบัดเขา
ก็แล้วแต่เท่าสิให้เขา
เดี๋ยวเจ้า สิหาย
ยามมื้อเช้าเขาก็ถือคู่ถือหยังมาบ่
ถือกระสอบกระเสียบเฮา
เออ
หมอลำขอข่าวเด้
ก็ตักไว้ทาเขา
อหมอลำขอข่าวเด้อก็ลงไปเดี๋ยว
อืม
เขามาแต่
เอายางหัดไว้ตีกมันสิเสียได้น่ะ
เขาเขามาแต่ขอนแก่นมาติ
เอามาจากขอนแก่นหมอลำขอนแก่น
เอาไปไว้ไปลูกว่าจะค่อยมาเอาไปซื้อขนมเขามีทางเขาอู้
เอาไม้อีหยังล่ะนี่ไม้อีหยังเอาออกให้ข่อยแหน่นี่ข่อยสิถ่ายแม่ใหญ่เลา
ไม่ไผ่
บ่
โทรมึงนัดบ่ออกบ่
เออเอาออกให้
ออกให้ยังของกิน
เอาเดี๋ยวออกให้
บ่ได้กินน้ำตัว
ให้รูปแม่ใหญ่ไว้ถ้าเบิ่งกัน
ยังยังกลมหนาจะแงกตามแต่หมาก
ตำแต่หมากล่ะเคี่ยวแต่หมากล่ะเว้ยหยังดอก
หัดไว้ดีๆ
ไปหาอันเกี่ยวเขารถไถก็จะมันได้มันดีจ้ะ
จะไปแถวไหนแถวดูงนี่บ่
นี่น่าอีจีนี่มาน้องจะหน่อย
อืม
เห็นมันมือน่ะโตมันเป็นเมืองมือน่ะเห็นมัน
อันลูกสาวจะไปไสก่อฮะ
เออ
ไปมากู
ที่ว่าที่หมอได้เมียผู้หญิงนำกันนั่นน่ะผู้ใด
มีเด้มันเบิ่งหนังอยู่เบิ่ง
บ่
มันอยู่ที่เนี่ย
เซาเรียนแล้วบ่
บ่แล้วมันก็เสาร์อาทิตย์
อยู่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 ม.ใดล่ะ
อยู่มสี่ห้า
อ๋ออีกปีหนึ่งม.หกก็จบตัวนี้
จะมาเอิ้นออกมาให้ขอถ่ายรูปจะแน่ยังบ่ว่า
<laughs> อ๋อเพิ่นมาอยู่นำกันล่ะติ
ไม่
ฮะ
ว่ามันสิมาอยู่แล้วมันก็เมื่อลบไปลบมา
อ๋อเที่ยวหากันเอาเอาบ่ได้
ที่มื้อนี้ตวนบ่ทันมาหากัน
ฮะ
มีมื้อนี้ตวนบ่ทันมา
บ่บ่ คนบ้านใดก็อีนั่น
เพิ่นบ่ไป
บ้านไผ่
อืมมันก็มาหากันแถบมื้อ
บ้านผอ.อั่นตัวนี้ผอ.โรงเรียนเมียงตัวนี้
เออ
ผอ.ประถมการปลูกนั่นน่ะ
เออ
เอาไว้ในจอยไม่ยังอ่ะน่ะ
อิหยังมันบ่ได้
เอาสวัสดีครับพ่อใหญ่
ไปหาเก็บขี้กระเดินใส่เด็ดอยู่
สวัสดีเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ใช่มามานี่มามาอันนี้
หึ
เขาว่าไปจันออกกันนี่อีกมึงมึงออก
นี่วงเวียนชีวิตนี่ออกมาใหญ่ออกวงเวียนชีวิต
ฮะ แน่
เอาเนี่ยแล้ววะ
ของกูออกอยู่บ่
ฮะ
กูออกอยู่บ่
ของเจ้าออกผ่านมาแล้วเดี๋ยวจะไม่เบิ่งดอกตอนที่สอง
อ๋อ
ออกไปแล้ว
อ๋อนี่เนี่ยของไม่ใหญ่บ่น
อืม
อ๋อ
ว่าไงจอย
เนี่ยคือดำวะ
เอามันมืด
ว่า
มันครึมๆ
จะไปซ่อนคากหลายผมไปเก็บขี้กระเดือนน้ำพญายลานพุ่น
ไปเก็บไปอ่ะ
เก็บไปผัด
โอ้ย
เก็บไปขายไปขัวไปสละ
เก็บของที่แม่มดอกมันไม่อยากใช้หายเบ็ดใส่มือมันโต๊ะเดียวบ่ขี่ใช้มือเศร้าอยากเลย
บ้านเขาเป็นของ
เอาบ้านเขาคือได้หลายแต่พ่อใหญ่
บ้านเขาเป็นของมาถือนี่หมูมันมาใช้นี่หมู
เดี๋ยวแล้วฝนตกห้ามมาเป็นคู่ดูดูเป็นคู่มันเจียวโอ้ยมันปลูกหน้าโถมันใช่ไงไถหน้าเอา
ไม่ค่อยแล้ว ขายคนให้เยอะว่าฉัน ฝากเอาหาแล้ว
เดียวบ่ถืองาน
ที่
เดียวบ่ถืองาน
บ่ถืองาน
งานบ้านแขน
ทางลูกเราขาย
งานอย่างเดียว
นั่นศพแล้วครับ
ศพหมาใส่ศพกันแล้วไปพ่อแห้ง
นี่ศพตายแล้วศพนึงตายขึ้น
โอ้ยมึงยังหูไรถอน
พวกมันกับมัน
แม่จำล่าแม่จำล่า
ออกมาเรื่องมันง่ายสุดเลย
แม่จำล่าถามข่อยเพียง
แล้วเราก็ออกมาเรื่อง
ข้าวมากินเตะกันข้อเลย
เอาว่าเราเงียบเงียบอยู่เนาะ
อันเงียบเงียบมันเป็นท่านตายบ่ล่ะ โอ๊ะ
อาจารย์เอามันน่ะแน่ แม่เขาอันเอาด้าถือบ่าไม่มันกินไง
จะพามึง กินให้หมากินเด้
โคนแม่นจอไม่ยังหิวอยู่
มึงไปไหนแล้วไปเที่ยวแล้วแล้วมันเพื่อนกูกูว่ากูไปมึง แล้วกูกันไม่แล้ว
ก็หูจักมองจอบต้องกับเบิ่งผู้สาวงาม
เอ้ย
จอบ
ล่างบ่อล่างบ่อว่าเลย หมาเท่านี่
มันจะจ้างงานเลย มันจะนึงก็ฝ่ายตาย
ตายว่าขาพี่บ่าย
เพิ่นไปจอบผู้สาวข้างใดล่ะ
โอ้ยมันไงอิ๋วเราไปไอ้พวกบอกคือก้าวมันก็เข้าไปหาแล้ว
ผู้ใดล่ะอิวนั่นน่ะ
มันมีกันอีกแล้วเมียบักหานั่นพ่อเมียบักรถนั่น
กูมีของมึงไทยตอนไป
หมู่ที่แม่บักรถนั่น
แม่บอกว่าจะมึงมาหู
แม่อ๋อแม่บักรถนี่เราซื้อจังไดก่อน เราซื้ออิ๋วติเมียน่ะเว้ามาหานั่นบ่อ๋อคันว่าเมียน่ะเว้ามาหานั่นฮู้อยู่
เอากูว่าเมีย
อันซื้ออิ๋วนั่นบ่ฮู้จักแล้วดอกอ๋อเพิ่นเพิ่นไปหาเขาว่าติ เขาเป็นรุ่นแม่เจ้าของกันไปหาเขาจังไดนั่นน่ะ
มึงมาที่บ้านมันขึง
เพิ่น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 ไปจอบว่าติ
รุ่นแม่ก็สร้างที่ไว้คนนั่งงามแน่เป็น
ไปจอบจังไงกันยังเราออกไป แล้วก็ไปปลูกบักพี แล้วสิมา
อืม
แล้วก็ไปโกโก้ใช่แล้วว่ามีตารางบ่
บ่
ไปว่าแล้วก็สิ ตาใช่แล้วสิก่อนแล้วก็ห้อง
บ่
ก็เห็นภาพนั่นก็นอนก็ไม่รับแล้วว่า
บ่
ตื่นมาเลย
เราว่าบ่
กึ่งตาใส่ตัวบักตาไต่ดินกึ่งได้
มันก็แข็งเว่าถึงแล้วว่า
น่า
แล้วว่าโอ้
ตาไต่ที่มันขึงใส่กูว่ามันยังอยู่กับเสดือตายไปด้วย
เอ้ย ไม่บอกง่ายๆแล้วก็ว่าจุพลาดมันก็กระยาน พอกระยานไงมันผิดอย่างมันไปพลาดมันก็คือพอ
แล้วมันปลาคอมันก็ขึ้นลอยพึ่งหูพึ่งพึ่งพึ่งขึ้นด้วย
เนี่ยเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดเขาก็สิว่าคนบ้าอีกอะเนาะ
อืม แล้วคืออันเขาคนใหญ่หมอแล้วว่าอาชีพบ้านไม่เฮียนกับคือกัน เขามาบอกหลายคนแล้วมันก็เห็นยังกับเขาอย่างมันแล้วว่ะ โอ้ยแต่กูจีจังไหนกูจะไปพัวกูก็ไปพัวว่าแข็งแล้วว่ะ ที่ปีนี้ที่บ้านมันขืนนะว่ามึงจับกับซ่อมเอากระดาษ ก่อนมันยังยิ่งก็อยู่ใกล้ยังหน่อย
มาก็บางยางมาคือหอบมาพร้อม
มาหน่อยท่านละมา
โอ้ยแต่ยังว่าหมากู้น่ะมันบ่กินเขา
เออเดี๋ยวเป่ามาเปื่อยเบิดเนี่ย
แม่ ต้องไผ่นะ
แม่นี่เอา
ไม่ไม่
บางนาตรง
เออกับบางนัดแล้วมันสิดีหาแม่มึงหยังอะไรยังว่าบางนัด
อ๋อ บ่ฮู้ว่าเกลียดว่าสั่ง
ที่เรามาลงของ
หนูไปว่าบ่ได้ว่าผมไอ้ สาวออกแล้วบ่เหาไม่หาย บ่แม่นเอาอันย่างน้อง
เบิ่งมันกูบอมตัดปลายผมมันกูมึงว่าจะมันถอกันบ่ถอ
เออเมื่ออัน
แล้วเบิ่งอย่าทอกัน
อันมาจ่ายผมเหมือนกูไงวะเนี่ย เพื่อนมันมุ่น
ไปแม่
ไปไหน
ตัดผมมันไม่ไปยื่น
เอามีดโกนนั่นมา
เอาไปไปเร็วๆ
ตัดเป็นบ่
เดี๋ยวแต่มึงว่ามันตัดไอ้ข่อยอยู่นี่ข่อยว่าเดี๋ยวเบิ่ง
ใจขึ้นโคตรเลยแล้วใจงามขึ้น เราก็จะฝากไว้ใจของให้เจ้า อืม
ไม่ไง
การพูดชื่อขอให้กู นี่ยังอ่ะ ก็อื่นทำมันยัง
เขามาถ่ายอย่างนั้น
กูจะใจมึง
โอ้ย
กูจะใจเอามึงไป ประกวดนางงามไปบ่
ว่าไปหมด
อืมนางนี่ที่เสือ แล้วขาขึ้นหาง เออนางนี่ที่
เอ้ยบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะจอนเอ้ยเบิดหน้าเกี่ยวเขาก็บ่มีงานทำกันเขาบ่เอาหอมมาให้มัด
บ่
เออ
ช่วงนี้บ่มีหมอไม้มัดเลยบ่ช่วงนี้
บ่แล้วว่าหันได้มัดอยู่
มันบ่ทันมันบ่ทันแก่หมดมั้ง
บ่แม่น
บ้านเขาว่ามันลงราคา
ก็เขาว่า
อืมเขาก็เลยเศร้า
เขาก็หาหมดที่
ข้าบอกพี่ของว่าค่ะ
หาหมดที่
คุณตีบานมันกระเตื้องขึ้นอีกคุณตีก็จังเสียใหม่มา
อืม
อันคุณได้สองร้อยไปที่ไปสอบนี่ ว่าไปอยากเอา ไปฉีดยาหมูสุ่มฉีดอยู่ ไปฉีดมัน กูชอบไม่แห้งเลยนี่
นั่นเก็บบอกพี่สองมือเวียนกันว่าให้กูเศร้ามีแห้งเนี่ยเก็บให้มันแล้วสวนเขาได้ค่ะมันสุกเลยล่ะ
แล้วแล้วบานเขาฉีดยาเอาหนังเอาหนังลงใจ อืมมาเก็บบอกกันเลยมันสูงเข้าใจได้เออ
มันฝนมาตกมันคือสีเนา
นั่นนั่น
ไอ้
แม่นั่น
บ่งมา
บ่งกินมันมันไม่ฉีดจักเทีย
การบ่งลงมันเมียนนี่
มาจากนี้ยังอย่างงามมาบวกกันยังไงเออไปบอกมัน เอาคนมาเงินสามเรื่อง ไปบอกเมื่อกี้อย่างนี้ อย่างมากก็บอกบอกเขาว่ามาบอก
เฮ้ยแม่ก็ดีดูแล้วนะ
มันบ่จ่อบ่มันอยู่ที่
มันอันจอดูมันฟัง ฟังก็เข้าใจนะ
มันก็บ่ออก
แล้วมันก็ มันก็ทางมันเกลือกู
มามาถอนผมบอก
จ้าง
สิจ้าง ไปแล้วป่ะ
เออ
เออ
ถ่ายเก็บไว้แน่เนาะ
อืม
ถ่ายวิดีโอแล้วเก็บไว้ตัว
เออ ถ้าไปจังไงกับไปมาเปิดให้ลูกให้เจ้า
เออหาเราเป็นคือแม่ใหญ่เฮาเห็นบ่
เออ
บ่มีแนวเบิ่งเลย
เออ
อีกจักประมาณยี่สิบปีข้างหน้า
อืม ผู้เฒ่าทายไป
ทายว่ากำบุกบกบก
ใกล้จะบอกกูไปเก็บเราบอกบอกพี่
ซื้อว่าจังได
นี่มึงก็บอกกู
ซื้อว่าจังได
อยู่ว่าพี่งานทำนี่
นี่ล่ะ
บอกลูกก่อนถือ
เอา
มันเน่าจะบอกนึงเป็นอย่างบ่งลงมัน
สุดท้ายเอาไปเมือง
หาเลยฟังตั้งโดนตั้ง
เดี๋ยวหนัง
กูฟังตั้งโดนตั้งนาน กูว่าหลงเสือมึง
เอาเขาก็ยังเป็นหนังอ่ะ มันเป็นใบโยนจังเลย
พันเป็นน้ำหนาเป็นน้ำพ่นมันเป็นน้ำหนา
ทุกปีมันก็ปลูกอยู่ตัวล่ะ
ก็จะใจใจใจต้นคือกัน
หือ
บ้านไทยถึงมัน